One Day Trip ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ วันนี้จะพาทุกคนมาย้อนวันวานที่ชุมชนริมน้ำตลาดเก่าหัวตะเข้ในตลาดจะมีร้านค้าและร้านโชห่วยมากมายรวมถึงร้านอาหารและคาเฟ่ให้ได้ไปนั่งสัมผัสบรรยากาศอันร่มรื่นริมคลองตลาดที่มีงานศิลปะและ
ภาย เป็น
street art มากมายอื่นก็ขอแวะจิบกาแฟเติมพลังก่อนลุยเที่ยวก็มาเดินเล่นที่ตลาดกัน
ก่อน แล้ว
ที่นี่คือมีร้านอาหารและร้านขายของ
ที่
handmade และร้านเวิร์กช็อปเยอะมากสาย
หลัก
art คือต้องมาเลยคุณลุงคุณป้ามาเล่นดนตรีด้วยอ่ะน่ารักสุดๆ
แถบมี
และเขามีกิจกรรมสอนวาดภาพฟรีด้วยนะและนี่คือสิ่งที่เราชอบมากมีขนมเก่าๆที่เคยกินสมัยเด็กๆขายด้วยอะเล่นสมัยก่อนก็มีนะเราก็หยิบเพลินเลยมาต่อเจอแกลเลอรี่ตรงนี้ก็ขอแวะชมงานศิลป์กันหน่อยเที่ยวสักพักท้องก็ร้องเรียกหาอาหารก็ขอแวะกินก่อนหนึ่งกลุ่มใครมาที่นี่ก็ต้องมา
และ เขา ของ ไอ เดิน เดิน ลัก
paint รูปวาดภาพกันหน่อยมาวาดที่ร้านนี้เลยราคาเริ่มต้นที่
เรา ลาก
80 บาทเรามาวาดก็เน้นใช้จิตวิญญาณไม่เน้นใช้ฝีมือรูปไปดูวิวไปคือใจฟูสุดๆแล้วผลงานเราก็สำเร็จหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ก็คือพายเรือคายักเก็บขยะกับน้องแมวเย็นแล้วก็ขอตัวลากลับก่อนเจ้าถิ่นนอนดักรอหลายตัวเลยหยุดใครไม่รู้จะทำอะไรก็ตามมาได้ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้
ไอเรา วาด และ อีก ตกเย็น เจอ วัน